คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีวิสัยทัศน์สู่การเป็นสถาบันผลิตแพทย์ และสถาบันวิจัยชั้นนำของประเทศ เราสนับสนุนการเรียนการสอนที่ให้นักศึกษาได้รู้จักการแก้ปัญหา การเรียนรู้จากชุมชน การใช้องค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และการมุ่งเน้นพัฒนาการเรียนการสอนและการวิจัยสู่ระดับนานาชาติ การที่จะทำให้นักศึกษาเข้าใจ และสามารถดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างแท้จริงได้นั้น เราจึงให้นักศึกษาเรียนรู้ด้วย Problem Based Learning ซึ่งเป็นการใช้ปัญหาเป็นฐาน ให้นักศึกษาคิดวิเคราะห์จากปัญหาแล้วตั้งเป็นสมมุติฐาน ร่วมกันศึกษาค้นคว้าหาคำตอบในกลุ่มย่อย แล้วนำความรู้และประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกัน นอกจากนี้คณะแพทยศาสตร์ยังมีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเป็นส่วนสนับสนุนการเรียนรู้ของนักศึกษา ทั้งในเรื่องการเรียนการสอน การวิจัย ด้วยศูนย์การแพทย์และเครื่องมือที่ทันสมัย นอกเหนือจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ทำหน้าที่รับดูแลผู้ป่วยที่เข้ามารักษาแล้ว คณะแพทยศาสตร์ยังให้ความสำคัญกับการส่งนักศึกษาเข้าไปทำงานในชนบทและพื้นที่ห่างไกล เราจึงใช้ Community Based Learning เป็นการเรียนการสอนที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ชุมชน รู้จักการแก้ปัญหา รักษา และวางแผนดูแลปัญหาสาธารณสุขของคนในชุมชนได้ ปัจจุบัน คณะแพทยศาสตร์มีศูนย์การแพทย์ปฐมภูมิและแพทย์แผนไทยประยุกต์อยู่ที่ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา ที่เปิดให้บริการสำหรับผู้ป่วยทั่วไปในชุมชน และเป็นพื้นที่ให้นักศึกษาได้ทำงานจริงในชุมชน คณะแพทยศาสตร์ยังมีจุดเด่นด้านแพทย์แผนไทย ซึ่งเป็นการรักษาโดยใช้องค์ความรู้ภูมิปัญญาของไทยแต่อดีต เราจึงได้บูรณาการกับแพทย์แผนปัจจุบัน เปิดเป็นหลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์ เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ และเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
หลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์ของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในระดับปริญญาตรีนั้นเรามีการฝึกประสบการณ์ในวิชาชีพด้านการตรวจรักษาคนไข้ด้วยการแพทย์แผนไทยเภสัชกรรมไทยรวมทั้งในปัจจุบันก็มีหลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์ทั้งในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกครบถ้วนแล้ว
คณะเองก็ได้มีความพยายามในการพัฒนาให้มีความเป็นนานาชาติมากขึ้น มีการลงนามความร่วมมือกับสถาบันต่างๆในต่างประเทศ ทั้งในเอเชีย ยุโรป และอเมริกา ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและอาจารย์ผู้สอน อีกทั้งมีการส่งอาจารย์ไปศึกษาต่อในสถาบันชั้นนำทั่วโลกด้วย อีกประการหนึ่งที่คณะได้ดำเนินการไปแล้วคือการจัดการเรียนการสอนแพทยศาสตร์บัณฑิตภาคภาษาอังกฤษเป็นแห่งแรกในประเทศไทยซึ่งก็จะทำให้เราสามารถผลิตบัณฑิตแพทย์ที่มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีในอนาคต
สิ่งเหล่านี้คือวิสัยทัศน์ที่เราได้ทำมาโดยตลอด เราไม่ได้แค่สอนให้ความรู้แก่นักศึกษาแค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้น แต่เราสอนให้นักศึกษาเรียนรู้การใช้ชีวิตในสังคม เพื่อให้เป็นแพทย์ที่มีคุณภาพ และรับใช้ประชาชนต่อไป